เชิญคุณ
ค่ะ
เออซี รอนานไหมอ่ะ
ไม่นานค่ะ เพิ่งมาเหมือนกัน
ถ้างั้นเราสั่งอาหารกันเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ น้องคะ สั่งอาหารหน่อยค่ะ
ครับ เมนูครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะคุณ นี่ค่ะสิ ฉันเอาสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งนะคะ
ครับ
ผมเอาเป็นฟาฟาเล่แซลมอนครับ
ครับ
อืม เอาสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งเหมือนกันค่ะ
ครับผม ได้ครับ
เอ่อแล้วเครื่องดื่มเอาอะไรครับ
อืม มีอะไรอะคะ ฉันเอาเลมอนมะนาวก็ได้ค่ะ
ครับ
เอ่อผมเอาเป็นชาไต้หวันแล้วกันครับ
งั้นขอเป็นลาเต้เย็นแล้วกันค่ะ
ครับ ครับ ขออนุญาตเก็บเมนูนะครับ
ค่ะ ซี สั่งเต็มที่เลยนะ มื้อเนี้ยฉันเลี้ยงเอง
ขอบใจนะ
จ้ะ
ครับ อาหารมาส่งครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ถ้าขาดเหลืออะไรก็เรียกได้เลยนะครับ
ค่ะ
นะ ลองชิมนี่สิอร่อยมากเลยนะ มาผมป้อน อร่อยไหม
อืม อร่อยมากเลยค่ะ คุณนี่น่ารักที่สุดเลย เออสิ กินให้อร่อยเลยนะ ถ้าถ้าไม่พออ่ะสั่งเพิ่มได้นะ
ใช่
จริงไหมคะที่รัก
ใช่จ้ะ เออซี แฟนใหม่ของเธอเมื่อไหร่จะมาอุตส่าห์นัดกันดิบดีอะยังจะมาสายอีก ฉันว่านะแฟนใหม่ของเธอไม่ได้เรื่องแน่ๆเลย
อืม เนาะ
อืม เห็นบอกว่ากำลังจะมาแล้วนะ เดี๋ยวก็คงมาแหละ
นี่ มีธุระจริงหรือเปล่า ไม่ใช่แอบไปหาสาวๆนะ ผู้ชายสมัยเนี้ยมันไว้ใจไม่ได้หรอก
เอานั่นไงแฟนฉันมาละคุณคะทางนี้
โทษทีนะครับ พอดีผมติดธุระนิดหน่อยครับ
เออบอส นี่พี่พีนะ แฟนของนาที่เคยเล่าให้ฟังไง
อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เออ ไม่ต้องจับก็ได้มั้งเกรงใจอ่ะเฮ้ยเราไม่ได้ดูถูกนายนะเว้ยแค่แบบ
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะบอส แล้วนี่นานะ เป็นแฟนของพี่พี แล้วก็เป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมของเราอะ
ครับ
นี่สิ ถามจริงเหอะ แฟนของเธอทำงานอะไรอะฮะ ดูการแต่งตัวดิ เหมือนขอทานเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดูถูกนายนะเว้ย แต่ถ้าจะแต่งตัวแบบนี้อ่ะเขาไม่มาร้านอาหารหรูๆแบบนี้หรอกนะ เข้าใจหรือเปล่า อายเขา เนาะเนาะ
เออคือว่าผมทำงาน
เออ คือวอตเขาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ
หืม ธุรกิจส่วนตัว อย่าบอกนะ ว่าเก็บขวด เก็บขยะพวกเศษเหล็กพวกเนี้ย <laughs> ซีเธอเนี่ย ตาต่ำจริงๆเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแฟนเราไม่ได้ว่านายนะเว้ย แค่ล้อเล่นน่ะรู้เปล่า แค่ล้อเล่นนะฮะล้อเล่น
ใช่ ล้อเล่นนะ
อืมบอส กินอะไรมาหรือยังอ่ะ เอาอะไรไหม
นี่ ร้านหรูๆแบบเนี้ยไม่มีหรอกนะจ๊ะไก่ย่างส้มตำอ่ะ มีแต่พวกสปาเกตตี้สเต็กพวกเนี้ยจ้ะ อาหารหรูแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าจะกินเป็นไหมนะ
อย่าบอกนะ ว่าชอบกินส้มตำไก่ย่างอ่ะ
อืม บอสจะสั่งอะไรไหมเดี๋ยวเราขอเมนูให้
อ่าผมเอาต้มจืดสาหร่ายแล้วก็ไข่เจียวครับ
เฮ้ย สั่งแบบนี้ได้ไงวะนี่แกดูถูกแฟนฉันเหรอวะฮะ
เออใช่ นี่คิดว่าฉันไม่มีปัญญาจ่ายเหรอ ก็ฉันบอกแล้วไงว่ามื้อเนี่ยฉันเลี้ยงเอง
เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นก่อน คือแฟนเราอ่ะไม่ได้คิดแบบนั้นแต่ว่าเขาชอบต้มจืดแล้วก็ไข่เจียวจริง
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
หืม พี่ ดูเขากินสิ กินเหมือนคนไม่เคยกินมาก่อนน่ะ กินแบบอดอดอยากอยากๆอ่ะอีเหมือนจะหิวมากเลยอ่ะ
ซี ตั้งแต่เธอเลิกกับฉันไปอ่ะเธอหาแฟนใหม่มันดีกว่านี้ไม่ได้เหรอฮะ ไปคว้าตัวอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนขอทานเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ โชคดีนะ ที่พี่อ่ะเลิกกับเขาแล้วก็มาคบกับฉัน
ๆนี่พวกเธอสองคนเอาอะไรมาตัดสิน ว่าแฟนฉันกระจอก และเป็นขอทาน
ก็ดูจากการแต่งตัวของมันสิ แล้วดูจากการกินของมันน่ะ
ไม่รู้จะกินเป็นหรือเปล่า ให้สอนไหมจ๊ะ
ไม่ใช่ว่าผมกินไม่เป็นหรอกนะครับ ผมกินจนเบื่อแล้ว ผมก็แค่อยากสั่งอาหารที่ผมอยากกินบ้างแค่นั้นเอง ผมชอบอะ
ขี้โม้ละสิไม่ว่า
ขอโทษนะครับคุณบอส พอดีว่าคุณฟู่เจ้าของบริษัทพี่น้องกันเข้ามาขอพบครับ
เข้ามาขอพบผมมีเรื่องอะไรหรือเปล่า พอจะทราบไหม
เออได้ยินมาว่าเขาจะจัดงานเลี้ยงนอกสถานที่ครับเขาเลยมาขอจองโต๊ะที่นี่สองร้อยโต๊ะเลยครับ
อืมคุณคะ ถ้าอย่างนั้นคุณไปคุยงานก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะ
อืม
เชิญทางนี้เลยครับ
นี่สิ แฟนเธอเป็นเจ้าของร้านนี่ นี่เธอว่างมากเหรอฮะ ถึงได้ปลอมตัวมาหลอกเราสองคนเนี่ย
ใช่ ซี นี่เธอเล่นตลกอะไรของเธอฮะ
จริงๆอ่ะ ฉันก็ไม่ได้ว่างมากหรอกนะ แต่พี่พีแฟนของเธออ่ะ ตื้อฉันไม่เลิก ฉันก็เลยต้องจำใจมากินข้าวกับพวกเธอสองคน
นี่เธออย่ามาใส่ร้ายแฟนฉันนะ
เปล่า ฉันไม่ได้ใส่ร้าย ดูนี่สิ
ว่างไหมอยากคุยด้วยเจอกันได้ไหมเมื่อไหร่จะได้ทานข้าวด้วยกันอีกคิดถึงนะ จุ๊บจุ๊บ
คุณ ผมแค่พูดเล่นน่ะ ไม่มีอะไรหรอก
พี่พี ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หืม
นี่
หืม
พอได้ละ
หืม
เรื่องของพวกเธอสองคนน่ะไปเคลียร์กันเอาเองแล้วกันนะฉันน่ะไม่อยากจะยุ่ง พี่พีต่อไปเนี้ย เลิกมาเจาะแจ๊ะฉันได้ละเข้าใจไหมคะ พี่พีค่ะ
หืมไอพี่พีกูจะตีให้มึงตายคามือพี่พีหืมตายคามือกูเลยวันนี้
โอ้ยคุณ เอ้ย เอ้ย โอ้ย
เบาๆสิ อายโต๊ะอื่นเขา
หืม
โอ้ยโอ้ยต่อไปผมจะไม่ทำอีกแล้วคุณ
พี่ พี่
โอ้ย
หืม
คุณผมขอโทษคุณผมไม่ทำอีกแล้วคุณ
พี่หืม หืม